And I have to say,
สวัสดีค่ะ มาเจอกับป้าเซมอีกแล้วนะคะ เมื่อกี้อัดคลิปตอนที่ป้าทำกับข้าวให้ลุงนะคะ ดูเป็นยังไงบ้างคะ <laughs> พอใช้ได้ไหมคะ พอน่ากินไหมคะ แต่ลุงก็กินหมดสองจานเลยค่ะ ลุงบอกอร่อยค่ะ ป้าทำอะไรก็อร่อยค่ะ เพราะไม่มีคนทำ ต้องป้าทำ ทีนี้ป้าก็ได้ไอ้นี่ค่ะ อาหารป้าตอนเย็นก็เป็นแกงแกงป่าหมูค่ะ ใส่มะเขือ ทีนี้ก็เลยหิวค่ะ ก็เลยไม่ได้อัดคลิป แล้วก็ซื้อไอ้นั่นมาด้วยค่ะ ลูกชิ้น แต่มันไม่ใช่เป็นลูกชิ้นหมูนะคะ มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะคะ ลูกชิ้นประมาณนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ อุ๊ย ลุงชิมไว้ โถลุงแอบ ไม่รู้ <laughs> เนี่ยค่ะ อันนี้ป่า อันนี้ลูกชิ้นป่า น่าจะใช่ค่ะ เนี่ยค่ะ มากินด้วยกันไหมคะเพื่อนๆ <laughs> น่ากินอยู่นะคะ เมื่อกี้ก็เลยอิ่มข้าวไปค่ะ ก็เลยมานั่ง มานั่งแยกวงกับลุง ให้ลุงดูแข่งรถไป เราก็มาเล่าสู่กันฟัง ฝั่งนี้ บ้านป้าเสมก็มีสองข้างนะคะ ไอ้ป้าจะมาพูดเรื่องวันนี้ ลุง ลุงชอบอะไรแบบว่าทำอะไรแบบ ให้มันอะไรดีอะคะ ให้มันยากเข้าไว้ <laughs> จากง่ายๆก็ให้มันยากเข้าไว้อะไรเงี้ยค่ะ ป้าจะเล่าให้ฟังค่ะว่า ก็คือตอนแรกอะค่ะ ก็ไปอนามัยทุกทุกวันใช่ไหมคะ ที่ว่าไปล้างแผลค่ะ แล้ววันวันสองวันที่แล้ว เขาก็คิดเองเลยค่ะว่า พยาบาลอะใส่พวกน้ำยาอะไรเงี้ยค่ะ พวกเบนดาดีนนะคะ ไอ้ที่เป็นสีเหลืองๆนะคะ ใส่น้อย ใส่เข้าไปในแผลน้อย โมโหค่ะ ไปซื้อเองเลย ซื้อเองทุกอย่าง ที่ใช้ในการทำแผลนะคะ แล้วก็ให้ป้าทำ ป้าก็ทำใช่ไหมคะ แล้วเราไม่มีเครื่องมือที่แบบว่ามันต้องต้องเอาแบบว่าพวกคัตพวกอะไรนะ ไอ้ small cotton นะคะ ยัดเข้าไปในแผลใช่ไหมคะ แต่เราไม่มีเครื่องมือ และทีเนี้ยเราก็ทำไปแล้ววันหนึ่งใช่ไหมคะ แล้วพอวันเนี้ยเราก็จะทำอีกอะค่ะ พอเราเปิดออกมาค่ะ มันเหมือน มันเหมือนแผลอันนึงอะค่ะ มันไม่ค่อยโอเคอะค่ะ ลุงก็เลยเครียด ลุงกลัวว่ามันจะติดเชื้อ หรือว่าเราทำไม่สะอาดอะไรเงี้ยค่ะ ลุงก็เครียดเลยค่ะ คิดหนัก แต่ก็ให้ทำนะคะ ป้าก็ทำจนเสร็จอะค่ะ ก็ปิดแผลเรียบร้อย แล้วอยู่ๆพี่แกก็ใส่เสื้อผ้า แล้วพี่แกก็บอกว่า ป้าป้าป้า เราไปอนามัยกัน อันนี้ก็เลยไปอนามัยกันใช่ไหมคะ อ่า อ่า พี่พยาบาลก็เลยพอเปิดแผลพี่พยาบาลก็ตกใจ เพราะมันไม่เหมือนที่เขาทำไง พี่พยาบาลก็จะบอกว่า อ้าว น้องเมื่อวานทำที่นี่หรือเปล่า ทำไมมันไม่เหมือนแต่ก่อน ก็เลยบอกความจริงเขาไปค่ะว่า อ๋อ หนูไม่ได้มา หนูทำเอง อ๋อ ทำเองเหรอคะ แต่ทีเนี้ยมันยัดคัตตอนไม่ได้ แล้วนี่หนูกลัวว่ามันจะติดเชื้อ เขาก็เลยบอกว่า อ๋อ ใช่ใช่ทำเองไม่ได้หรอกนะ เพราะเดี๋ยวแผลมันติดเชื้อ ก็คือสรุปแล้วก็คือเราต้องไปทำกับเขานั่นแหละค่ะ เพราะว่าเครื่องมือทุกอย่างมันก็จะเป็นแบบอบโอโซนใช่ไหมคะ ชาลีอยากเข้ามาทักทายกล้องอีกแล้ว <laughs> ชาลีไปกินข้าวไปลูกไปเนี่ยแม่ผัดหมูให้แล้วนะ ชาลีค่ะเพื่อนๆ ชาลีมาทักทายแม่ แม่ทำอะไรอีกแล้ว อ่ะเล่าต่อค่ะ แล้วทีเนี้ย เขาก็เลยทำแผลไปจนเสร็จใช่ไหมคะ แล้วลุงให้ป้าถามเขาค่ะว่า อ๋อไม่ไม่ได้ให้ถามค่ะ บอกให้บอกเขาว่าให้ใส่เบเนดีนเข้าไปในผ้าที่ยัดแผลว่าใส่เข้าไปเยอะๆ เขาก็เลยอธิบายว่า อ๋อ ถ้าแผลลักษณะนี้คือมันเป็นแผลสีแดงใช่ไหมคะ ไม่ไม่ต้องใส่เบเนดีนเยอะแล้วค่ะ เพราะว่าถ้าใส่เยอะอะ มันก็จะไปกัดเนื้อเซลล์ที่กำลังสร้างใหม่อะค่ะ มันก็จะไปกัดทำลายใช่ไหมคะ แล้วเนื้อเซลล์ที่สร้างใหม่มันก็ไม่กลับมา แผลมันก็ไม่หายสักที แต่ในเคสที่ว่าแผลเป็นสีเขียวสีเหลืองอะไรเงี้ยค่ะ เขาอะถึงจะใส่เข้าไปเยอะๆค่ะ เพื่อมันจะได้กัดที่ว่า ไอ้แผลที่มันไม่ดีอะค่ะ แต่ที่มันเป็นมันเป็นแผลของลุงที่มันเป็นแบบเนี้ยสีแดง ก็คือเข้าข่ายที่ว่าเริ่มเริ่มดีขึ้นแล้วค่ะ เขาก็จะใส่น้อยแล้วก็ผสม กับอีกอีกอีกน้ำยาหนึ่งอะค่ะ ป้าก็จำไม่ได้จำชื่อไม่ได้นะคะ นั่นแหละค่ะ ทีนี้ก็เลยอธิบายให้ลุงฟังลุงก็เลยอ๋อเข้าใจอะไรเงี้ยค่ะ นั่นแหละค่ะ ลุงที่ที่ป้าถึงบอกว่า เรื่องง่ายๆทำให้มันเป็นเรื่องยากๆ แล้วสรุปแล้วเดี๋ยวก็เลยต้องไปทำที่อนามัยนะคะ เพราะว่าบางที เราก็ไม่รู้ว่าเราทำแล้วมันจะถูกต้องตามเขาหรือเปล่านะคะ บางทีนะคะ เหมือนประมาณว่าถ้าเรา อยู่กับต่างชาตินะคะ เราก็ต้องเรียนรู้นิสัยใจคอเขาอะค่ะ บางทีมันเหมือน เขาเรียกว่าอะไรนะคะ การเรียนรู้วัฒนธรรมภาษา แล้วก็ขนบธรรมเนียมเขา เพราะว่าความคิดเขาบางทีเขาจะคิดอีกอย่างหนึ่ง แล้วเราอะคิดอีกอย่างหนึ่งแต่ถ้าเรื่องบางเรื่องที่แบบว่าความคิดเขาไม่ถูกต้องแล้วเราอธิบายไปอะไรเงี้ยค่ะ อธิบายมากเขาเข้าใจเขาก็มองว่าเราอะ ไป เหมือนพูดบงการเขาอะไรเงี้ยค่ะ เราก็ ต้องเรียนรู้อะค่ะมันเหมือนป้าก็ผ่านประสบการณ์มาหลายช่วงนะคะ ก็เลยเรียนรู้ว่าอ๋อถ้าตอนนี้ก็คือสมัยก่อนตอนที่อยู่กันใหม่ๆก็ ป้าก็ยังไม่ค่อยรู้ก็คือ เขา เขามีความคิดแบบนี้ป้าก็เถียงไปเลยว่ามันไม่ใช่มันต้องเป็นแบบนี้เขาก็จะโมโหใช่ไหมคะก็ทะเลาะกัน แต่ตอนหลังๆเราก็เข้าใจแล้วอ่ะมันเหมือนต่างพวกสายฝอค่ะเขาก็จะประมาณว่า อ่าต้องฟังเขาเพราะเขาโตแล้วเขาแก่กว่าเราอย่างเงี้ยค่ะเราอะต้องฟังเขาเหมือนเขาผ่านร้อนผ่านหนาวมามากกว่าเรา แต่ถ้าเกิดเราเถียงเลยอะไรเงี้ยค่ะเขาก็ยิ่งจะไม่ฟังเรานะคะเขาก็จะมองว่าเราอะ เราอะไม่รู้เขาอะรู้จริงแต่วงเล็บจริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะเขาไม่ได้รู้ทุกเรื่องค่ะ แต่ตอนหลังๆป้าก็ฟังเขา ฟังฟังเขาแล้วเราก็ค่อยๆอธิบายเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยทะเลาะกันแล้วค่ะ หรือว่า <laughs> อยู่กันนานก็ไม่รู้เรียนรู้มาก <laughs> เดี๋ยวนี้ก็ดีขึ้นเยอะค่ะแต่ก่อนก็ อย่างว่านะคะ มันต่างต่างเชื้อชาติต่างศาสนา เราจะมาเข้าใจกันมันก็ไม่ได้นะคะต่างภาษาด้วยขนาดคนพูดภาษาเดียวกันบางทีเราพูดไปมันเข้าทะลุอะไรนะคะเข้าหูซ้ายทะลุหูขวา มันยังบางทีมันไม่สนใจฟังเราเลยขนาดพูดภาษาเดียวกัน นับภาษาอะไรกับต่างชาตินะคะ ทีนี้ถ้าเกิดใครอยากเดินสายฝอก็ เออเขาเรียกอะไรนะคะดูพวกแบบว่า เป็น คลิปที่เขาแบบสอนเราอะไรเงี้ยค่ะว่าเออเขาทำยังไงอะไรเงี้ยแต่ป้าก็ไม่ได้สอนนะคะป้าก็ไม่ได้ มีความรู้มากมายขนาดนั้นก็แค่ว่าประสบการณ์จากชีวิตจริงป้าก็พูดพูดได้คร่าวๆค่ะ เพราะป้าก็ไม่ได้ ไม่ได้รู้ลึกอะไรขนาดนั้นแต่เห็นบางบาง YouTube นะคะเขาก็มีแบบว่า เขาเรียกอะไรนะคะเขาก็ทำคลิปอะไรที่เป็นแบบว่า วิธีการอยู่กับต่างชาติทำยังไงอะไรเงี้ยการพูดคุยการสนทนาอะไรเงี้ยค่ะ มันก็มีนะคะเผื่อบางคนแบบสนใจอยากแบบได้สายฝอนะคะ
Yeah,
แต่อย่างว่านะคะ เราอย่าไปคาดหวังอะไรกับ เขาเรียกว่ามนุษย์นะคะ มนุษย์มันก็มีรักโลภโกรธหลงใช่ไหมคะ มันมี มันไม่มี perfect ทุกคนนะคะ มันก็คนไทยก็เหมือนกันนะคะ เราก็เหมือนทางที่ดีเราก็ยืนด้วยตัวเองก็ดีที่สุดค่ะ แต่ลุงลุงก็ช่วยป้ามาเยอะค่ะ ช่วยเยอะมากค่ะ ตอนนี้ก็เลยพอป้าแบบว่ามีรายได้อะไรเงี้ย เราก็พยายามแบ่งปันเขาอะค่ะ อันไหนที่เราออกได้เราก็ออกเลยค่ะ แล้วสมัยก่อนเราไม่ได้ออกอะไรเลยใช่ไหมคะ เราก็ต้องคอยแต่ขอเขาเงี้ยค่ะ มันก็รู้สึกแบบหดหู่อะค่ะ เหมือน เหมือน คือแต่ก่อนเรา เรายังไงดีอะคะ เราก็อยากหานู่นหานี่ทำอะค่ะ แต่บางทีมันไม่รู้ ไม่รู้จุดหมายว่าเราต้องทำอะไรขายอะไรอะไรเงี้ยค่ะ แต่ป้าเซมก็ทำมาหลายอาชีพแล้วค่ะ ก็มีหลายอย่างค่ะ เดี๋ยวเล่าไปตอนถัดไปแล้วนะกันนะคะ ถ้าคลิปไหนว่างๆ วันนี้เราก็มาคุยสู่กันฟังค่ะ ว่ากินข้าวแล้วลุงก็กินไปสองจานนะคะ ที่ป้าทำ ป้าก็กินคอนเนตของลุงไปหน่อยนึง แล้วก็ไอ้แกงป่าหมูค่ะ อร่อยดีค่ะ ป้าเพิ่งซื้อครั้งแรก รสชาติดีเลยค่ะ คือไม่เผ็ดโดด แล้วก็ไม่หมูหมูเขาให้ดีเยอะเลยค่ะ แล้วก็นิ่มด้วย คือโอเคเลยค่ะ ใช้ได้เลยค่ะ ชอบชอบ <laughs> ป้าเพิ่งซื้อครั้งแรกด้วยค่ะ โอเคค่ะ ถ้ายังไงก็มาเล่าสู่กันฟังแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ดึกแล้วนะคะ กู๊ดไนท์กันทุกคนนะคะ บ๊ายบายนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่ค่ะ